คิกบ็อกซิ่งส่วนใหญ่ครับเนี่ยครับจะไม่บังแข้งครับ แข้งซ้ายครับดอกนี้ครับแขนหักครับออกซ้ายหน้าแล้วได้เปรียบนะครับแข้งหลุดเจอกลางหลังครับ แข้งขวาและอัปเปอร์คัตครับโดยธรรมชาติของซุปเปอร์บอนครับเป็นมวยที่ไม่แพ้ทางมวยซ้ายครับมวยซ้ายเบอร์ต้นๆของโลกครับที่เคยชนะมาได้ครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิชัยนะครับจอมทองครับเปโตรเซียนครับ และซุปเปอร์บอนเองครับเวลาเจอมวยซ้ายครับบ่อยครั้งก็จะมีลูกนี้นะครับดึงแล้วโต้ครับหรือจังหวะเคาน์เตอร์สวยๆครับใส่มวยซ้ายนะครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอเทียบฟอร์มช็อตต่อช็อตพร้อมทั้งวิเคราะห์เกมการชกครับคู่มวยระหว่างตะวันฉายพีเคแสนชัยนะครับจะมีคิวป้องกันแชมป์โลกกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับในศึกใหญ่ส่งท้ายปี ONE ลุมพินี สี่สิบหก ครับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวานี้นะครับก่อนอื่นครับเราไปดูฟอร์มหลังของตะวันฉายพีเคแสนชัยก่อนเลยครับไฟต์นี้จะปะทะจามาลยูสปอฟนะครับนักชกชาวตุรกีครับ จามาลในขณะนั้นครับก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงนะครับเพิ่งน็อกยอดแสนไกลมาครับแล้วก็มาชนะโจณัฐวุฒิครับแล้วก็ดับแซมมี่ซาน่านะครับมีต่อยได้นับได้น็อกทุกไฟต์ครับสำหรับจามาลครับ สไตล์ก็จะเป็นคิกบ็อกซิ่งครับใช้มวยสากลเป็นหลักนะครับสำหรับจามาลครับพยายามที่หมัดซ้ายครับจามาล และนักคิกบ็อกซิ่งส่วนใหญ่ครับเนี่ยครับจะไม่บังแข้งครับเจอลูกเตะของตะวันฉายเข้าไปครับ ถึงกับขาหักเลยนะครับลูกนี้ครับไม่ไหวครับ ไฟต์นี้เราก็ยังไม่เห็นอะไรมากครับตะวันฉายก็กดน็อกซะแล้วนะครับ ถือว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับแข้งนี้ครับ เนี่ยจุดอ่อนของนักชกคิกบ็อกซิ่งครับคือเขาจะไม่บังแข้งนะครับเช่นลูกเตะขาเขาจะใช้การขยับออกแทนครับแต่จามาลนี่ขยับไม่ทันครับเลยโดนลูกนี้ไปครับ ก็ป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทได้สำเร็จครับ และไฟต์ถัดมาครับตะวันฉายจะชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับกับเดวิดคีเลียครับ คีเลียในขณะนั้นก็วัยสามสิบห้าปีครับ ถือว่าเลยจุดพีคมาแล้วครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดในไฟต์นี้ของตะวันฉายครับเป็นเรื่องแรงปะทะนะครับที่เต็มเวทสมบูรณ์ครับต่างจากที่ไฟต์ปะทะเพชรมรกตนะครับเพิ่งขึ้นเวทเจ็ดสิบกิโลกรัมมาได้สองไฟต์ครับตะวันฉายไฟต์นี้ก็ใช้ยุทธวิธีครับเตะซ้ายนะหวดไปที่ท่อนแขนของคีเลียครับ เจอเตะซ้ายต่อยซ้ายลูกนี้มีอาการครับคีเลีย แต่ถ้าพูดตามตรงนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งของตะวันฉายครับยังไม่ได้พัฒนาอาวุธอะไรมามากนะครับเช่นอาวุธเบาสลับหนักครับการออกอาวุธเป็นชุดนะครับหรือเข่าดักแทงแบบไม่จับครับ ไฟต์นี้ครับได้แก้เกมมานะครับหวดซ้ายเข้าที่ท่อนแขนขวาของคีเลียครับมีอาการตั้งแต่ดอกนี้แล้วนะครับคีเลียครับ ดูแข้งนี้ครับ แข้งซ้ายครับดอกนี้ครับแขนหักครับ แต่ไม่ทราบว่าครับตะวันฉายและทีมงานครับทราบหรือไม่ว่าครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับการหวดท่อนแขนครับถือว่าไม่ได้แต้มครับ แต่เจตนาของตะวันฉายครับจะหวดเพื่อลดทอนพลังหมัดของคีเลียหรืออะไรก็ตามครับก็ต้องนับแต้มไปในตัวนะครับว่าทุกครั้งที่หวดท่อนแขนครับศูนย์คะแนนครับแต่ไฟต์นี้ก็น็อกมาได้ครับ แสดงให้เห็นถึงแรงปะทะที่เต็มเวทสมบูรณ์แล้วนะครับ คีเลียเองก็อยู่ในช่วงบั้นปลายครับอาจจะต้องเลิกมวยไปเลยหรือเปล่าครับเนื่องจากแขนหักนะครับ เพราะว่าในสายคิกบ็อกซิ่งครับนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งแท้ๆจะถูกสอนให้ใช้แขนบล็อกแข้งนะครับแต่นักคิกบ็อกซิ่งแท้ๆจะเตะแขนกันได้ไม่หนักเท่ามวยไทยครับจึงนิยมใช้แขนบล็อกกันนะครับแต่พอเจอแข้งของมวยไทยครับที่หนักเบอร์ต้นๆนะครับถึงกับหักเลยทีเดียวครับ ซึ่งสองไฟที่ผ่านมาที่เราชมไปครับได้เจอกับนักชกชาวต่างชาตินะครับที่เป็นสไตล์คิกบ็อกซิ่งแท้ๆครับ แต่นักชกเหล่านี้ครับเขาก็จะไม่บังอาวุธไม่บังแข้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเจาะยางครับก็จะใช้การขยับออกแทนครับซึ่งจามาขยับออกไม่ทันนะครับหรือจะเป็นลูกหวดสูงครับก็จะใช้แขนรับครับ แล้วเรามาดูไฟถัดมาของตะวันฉายครับเมื่อมาเจอกับนักชกไทยด้วยกันจะเป็นยังไงครับ โจก็ถือว่ามีชื่ออยู่ทางฝั่งอเมริกาอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ใช่นักชกเบอร์ต้นๆของโลกก็จริงครับแต่ในระดับโลกครับโจก็ถือว่ามีชื่อเหมือนกันนะครับผ่านเบอร์ใหญ่เบอร์ดังของโลกมาเยอะไม่ว่าจะเป็นจอร์จิโอเปโตรเซียนครับชิงกิตอาราซอฟนะครับหนึ่งในนั้นครับเป็นการรับงานด่วนด้วยครับ จะเห็นได้ชัดครับเมื่อตะวันฉายเจอกับนักชกที่ระดับสูงขึ้นมาครับฟอร์มนี้ถือว่าไม่ง่ายเลยนะครับเบียดกันสนุกครับเส้นมวยมันทันกันจังหวะมันทันกันนะครับสับขาไปครับตะวันฉาย โจก็สับขาคืนครับ แข้งขวาโจพยายามสวนหมัดมาครับตะวันฉาย แข้งซ้ายของตะวันฉายครับแข้งขวาหลุดไปครับโจ และไฟนี้โจก็รับงานเร่งด้วยนะครับเพิ่งหลุดตัวก่อนการชกไม่กี่วันครับมีโอกาสฟิตซ้อมได้ไม่เท่าไหร่ครับแต่ตะวันฉายไฟนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนกติกามาครับจากเดิมที่ต้องต่อยมวยไทยนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคิกบ็อกซิ่งครับสไตล์ก็ถือว่ายังไม่ถนัดเท่าไหร่ครับสำหรับตะวันฉายนะครับ แข้งซ้ายหลุดไปครับเจอสับขาของโจครับแต่จังหวะก็เป็นมวยไทยด้วยกันครับ เบียดเข้าหาแข้งซ้ายหลุดไปเจอสับขาของโจครับ สำหรับตะวันฉายนะครับเมื่อเจอกับนักชกไทยครับที่มีระดับสูงขึ้นมาครับอาทิเช่นสิทธิชัยนะครับเพชรมรกตโจณัฐวุฒิครับ จะเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่งานง่ายของตะวันฉายครับโดยประสบการณ์ที่มีมากกว่านะครับยืนในระดับนี้มาก่อนเก่าครับถือว่าสู้กันได้เบียดครับ ฝ่ายนี้โจก็ใช้ยุทธวิธีครับเดินเบียดครับต่อยหมัดสลับเตะขวาครับก็ถือว่าเข้าเป้าหลายดอกครับส่วนตะวันฉายก็โต้แข้งซ้ายหนักๆมานะครับ แข้งซ้ายตะวันฉายเจอสับขาของโจครับ ยังไงครับก็แลกอาวุธกันไปครับ แข้งซ้ายของตะวันฉายครับ พยายามสวนหมัดครับโจแข้งขวาของโจครับพยายามคืนซ้ายมาครับตะวันฉายเป็นเกมชิงจังหวะนะครับส่วนใหญ่ก็รูปเกมประมาณนี้ครับถ้าไทยเจอกับไทยครับ โจก็ใช้การเดินเบียดครับซึ่งตะวันฉายเองครับก็เป็นมวยที่ออกอาวุธแคบๆได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะแข้งหรือหมัดครับกลับกันครับ ซึ่งโจก็ออกอาวุธวงในได้ดีกว่านะครับโดยปกติแล้วตะวันฉายครับเมื่อหลุดตัวนะครับว่าไม่ได้อยู่ในระยะครับก็จะใช้การวนออกฉากออกนะครับ ยังไงพยายามบวกมาแล้วสับขาโจ ตะวันฉายแข้งซ้ายต่อยซ้ายครับลูกทีเด็ดอีกหนึ่งลูกครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับพยายามคืนแข้งครับตะวันฉายหมัดของตะวันฉายและแข้งซ้ายตามครับ โจขยับเดินสับขา ซึ่งในวันนั้นนะครับตะวันฉายก็ไม่บังลูกเจาะยางของโจเลยครับจนตัวเองหน้าขาแดงเป็นจ้ำนะครับ แต่ยกสามตะวันฉายก็ทำได้ชัดเจนกว่าครับแข้งซ้ายของตะวันฉายครับเจอซ้ายของโจขึ้นมาครับแข้งของตะวันฉายครับ สับขาและแข้งซ้ายของโจครับ ตะวันฉายก็พยายามคืนซ้ายมาครับ แลกกันแทงไปครับคนละทีครับแข้งซ้ายของตะวันฉายครับ สำหรับตะวันฉายในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับก็ถือว่าต้องพัฒนากันต่อไปครับ จิ้มลำตัวและแทงเข่าครับโจแข้งหลุดเจอสับขาของโจครับ พยายามบวกหมัดกันครับตะวันฉายก็บวกหมัดขึ้นมาครับ แข้งซ้ายของตะวันฉายเจอหมัดของโจครับแข้งซ้ายครับตะวันฉาย เจอแข้งขวาหน้าของตะวันฉายสับขาขึ้นมาครับโจ ก็เป็นฝ่ายตะวันฉายครับที่คว้าชัยไปนะครับและไฟต์นี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ ตะวันฉายครับจุดเด่นก็จะได้ที่ความสดสภาพร่างกายวัยหนุ่มกระทงครับเป็นมวยที่ออกอาวุธยาวๆได้ดีครับไม่ว่าจะหมัดหรือแข้งซ้ายอันหนักหน่วงครับแต่ต้องอยู่ในระยะนะครับหรือหมัดซ้ายตรงยาวๆของตะวันฉายครับและลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายมาเป็นลูกคู่ครับออกแข้งซ้ายหลอกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ออกหมัดร้อยครับ และอีกลูกหนึ่งของตะวันฉายที่ใช้บ่อยครับก็คือเตะซ้ายใส่คู่ต่อสู้ในจังหวะแรกครับเมื่อคู่ต่อสู้ยกบังนะครับช็อตต่อมาก็หยิกลอกเหมือนจะออกแข้งครับแต่ที่ไหนได้ครับหลอกถีบนะครับลูกนี้ก็หงายท้องมาหลายคนครับ อย่างที่บอกครับตะวันฉายเป็นมวยที่ออกอาวุธวงในหรืออาวุธแคบๆได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ตะวันฉายจึงแก้ด้วยการฉากมาตั้งหลักใหม่ครับเราจะเห็นได้เกือบทุกไฟต์นะครับถ้าคู่ต่อสู้เดินติดครับตะวันฉายก็จะวนออกมาครับฉากเริ่มใหม่ครับแต่อีกจุดหนึ่งที่ตะวันฉายต้องระวังครับเมื่อเจอกับคู่ต่อสู้ที่ระดับสูงขึ้นมาครับจังหวะบวกหมัดของตะวันฉายครับบวกต่อบวกหมัดต่อหมัดนะครับ มีจังหวะบวกจั่วลมบ่อยหลายต่อหลายครั้งครับ เลยดูเหมือนว่ายังไม่แม่นเท่าไหร่นะครับและจังหวะแบบนี้ครับบวกหมัดกันเพลินๆนะครับหรือต่อยหมัดเพลินๆนะครับซุปเปอร์บอนก็สามารถขึ้นก้านคอได้อัตโนมัติครับในระยะประชิดใกล้ไกลนี่เตะได้ทุกท่านะครับ อย่างไฟต์ที่ปะทะเพชรมรกตครับเราจะเห็นได้ชัดครับพอปะทะนักชกที่ระดับสูงขึ้นมาครับมีประสบการณ์นะครับจังหวะบวกต่อบวกช็อตต่อช็อตครับเพชรมรกตนี่เห็นหมดครับดึงได้พ้นครับกับการตะวันฉายเองก็โดนหมัดโดนศอกของเพชรมรกตด้วยซ้ำครับ แสดงให้เห็นถึงระยะและความแม่นยำยังไม่เพียงพอนะครับสำหรับตะวันฉายครับเรื่องการบวกหมัดครับแต่ไฟต์นั้นก็ชนะมาได้ครับเนื่องจากขยันออกอาวุธครับโดยเฉพาะลูกเตะขานะครับก็คว้าแชมป์มาได้ครับสำหรับไฟต์กับเพชรมรกตครับ และอีกจุดหนึ่งของตะวันฉายครับเมื่อคู่ต่อสู้เดินออกอาวุธระยะใกล้ใส่ตะวันฉายครับตะวันฉายก็จะโต้ไม่ถนัดถนีด้วยเช่นกันครับเป็นมาตั้งแต่ห้ายกนะครับจุดนี้ครับเราจะเห็นได้จากไฟต์ที่ปะทะโจณัฐวุฒิครับไฟต์นั้นพอโจเดินเบียดและต่อยมาสลับเตะขวานะครับก็เข้าเป้าหลายต่อหลายครั้งครับแต่ตะวันฉายก็โต้เป็นชุดไม่ได้ครับโต้มาเป็นอาวุธหนักๆนะครับแข้งหนักๆครับ หนึ่งถึงสอง ทีเท่านั้นครับเพราะว่าต้องได้ระยะครับถึงจะออกได้นะครับสำหรับตะวันฉายครับ แต่ไฟต์นี้ครับถ้าพูดถึงเรื่องประสบการณ์และการผ่านเบอร์มวยระดับต้นๆของโลกครับอยู่ที่ซุปเปอร์บอนนะครับแต่ตะวันฉายจะมีประสบการณ์การใช้นวมเล็กที่มากกว่าพอสมควรครับ นี่แหละครับจุดนี้นะครับซึ่งซุปเปอร์บอนเองก็เผยว่าครับตอนซ้อมนวมเล็กใหม่ๆครับยังมีเสียวครับเวลาออกหมัดแล้วกำหมัดไม่แน่นครับเสียวข้อมือจะสนจะหักเอาครับรวมไปถึงการโดนนวมเล็กกระแทกเข้าหน้าระหว่างซ้อมครับยังมีสะดุ้งมีตื่นบ้างนะครับสำหรับซุปเปอร์บอนครับถึงจะเป็นนวมเปิดนิ้วแบบซ้อมที่สันหมัดหนาก็ตามครับและรวมไปถึงการบล็อกหมัดนะครับก็แตกต่างสิ้นเชิงครับกับนวมใหญ่ครับ เพราะนวมเล็กนี่แทบจะบล็อกหมัดชุดไม่ได้ครับแต่ถ้า หนึ่งสอง ยังบล็อกได้อยู่นะครับ จุดนี้ตะวันฉายก็ได้เปรียบพอสมควรครับซึ่งนวมเล็กนะครับใครที่ไม่เคยชกหรือไม่เคยโดนครับล้วนแล้วแต่เป็นอุปสรรคกันทั่วหน้าครับ ส่วนตัวมองว่าครับรูปเกมจะเป็นการชิงจังหวะนะครับ มีจังหวะแลกอาวุธครับต่างฝ่ายต่างไม่เดินเยอะไม่ถอยเยอะแต่จะมีจังหวะแลกแข้งแลกอาวุธเป็นช็อตๆครับอยู่ที่ว่าลูกติดตามใครเหนือกว่ากันครับและจังหวะต่อจังหวะนะครับใครเข้าเป้ามากกว่ากันครับ โดยมวยระดับนี้ครับเซนมวยมันทันกันนะครับเช่นเดียวกับไฟที่ซุปเปอร์บอนปะทะกับสิทธิชัยครับหรือตะวันฉายชกกับสิทธิชัยนะครับ หรือตะวันฉายชกกับโจครับรูปเกมอาจจะคล้ายคลึงกันครับ เป็นการชิงจังหวะครับโต้อาวุธกันเป็นช็อตๆครับเตะแล้วตั้งบังแล้วโต้ครับดึงแล้วสวนครับ อยู่ที่จังหวะต่อจังหวะใครแม่นใครไวกว่าครับฝีมือกับฝีมือนะครับลูกติดตามใครจะดีกว่ากันครับใครสร้างความแตกต่างได้มากกว่ากันนะครับ การยืนระยะการชิงจังหวะจังหวะฉาบฉวยครับและลูกติดตามนะครับใครทำได้เด็ดขาดกว่ากันครับ ยิ่งเป็นนักชกไทยระดับสูงขึ้นมายิ่งเห็นได้ชัดครับส่วนใหญ่นะครับนักชกไทยด้วยกันครับรูปเกมจะประมาณนี้ครับ เกมคู่นี้ครับจังหวะต่อจังหวะครับส่วนตัวมองว่าเป็นเกมยาวถึงห้ายกนะครับอาจจะแพ้ชนะหรือตัดสินกันแค่จังหวะไม่กี่จังหวะครับ หรืออาจจะดูกันยากนิดนึงนะครับ เรามาดูฟอร์มทางฝั่งของซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินบ้างครับ ในทุกไฟต์ของซุปเปอร์บอนนะครับใน ONE Championship ครับได้เจอกับนักชกแถวหน้าของโลกทั้งสิ้นครับในรุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิชัยครับเปโตรเซียนมาลัสชิงกิตไทฝุ่นนะครับล้วนแล้วแต่ติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกใน Combat Press ทั้งสิ้นนะครับและสี่ในห้าครับเคยทะยานขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกครับเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์แล้วทั้งสิ้นครับอาทิเช่นสิทธิชัยเปโตรเซียนมาลัสชิงกิตนะครับพวกนี้ถือว่าฉกาจฉกรรจ์ครับแต่ซุปเปอร์บอนก็กำชัยมาได้เกือบหมดครับ มีเพียงชิงกิตคนเดียวครับที่เป็นหนามตำใจครับและเรามาดูไฟต์นี้ครับเป็นไฟต์ที่สามครับนับจากฟอร์มล่าสุดนะครับเป็นการป้องกันแชมป์โลกครั้งแรกครับเจอกับคู่ปรับเก่าครับที่ซุปเปอร์บอนเคยพ่ายน็อกมาเมื่อสี่ปีก่อนครับในรอบชิงแชมป์คุนหลุนไฟท์ทัวร์นาเมนต์ครับสมัยที่สองของตนนะครับ มาลัดรายนี้ครับก็เป็นนักชกเบอร์ต้นๆของโลกอยู่แล้วครับเคยเป็นเบอร์หนึ่งในรุ่นนี้นะครับแล้วก็เบอร์หนึ่งปอนด์ต่อปอนด์ครับ ซึ่งรูปเกมในวันนั้นครับซุปเปอร์บอนก็วางแผนแก้เกมมาได้ดีครับโดยมีการทำการบ้านกับเทรนเนอร์เกมานะครับใช้หมัดแย็บใช้ลูกถีบทำลายจังหวะมาแก้หมัดของมาลัดนะครับวงในก็มีดักเสียบล้ำแหลมครับและวงนอกก็มีวนมีฉากออกข้างครับไม่ถอยตรงๆนะครับและมาลัดเองก็เป็นมวยที่การเคลื่อนที่ไม่ได้คล่องแคล่วว่องไวอะไรครับแต่จะมี speed หมัดในระยะสังหารนะครับเป็นมวยที่เคลื่อนที่ไม่ไวเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเข้าระยะหมัดครับจะอันตรายมากนะครับระยะได้ speed จะมาครับเป็นหมัดชุดแคบๆสั้นๆครับตบฮุกซ้ายฮุกขวานะครับหมัดของมาลัดครับ เป็นมวยที่สุดยอดแห่งความอึดครับสำหรับมาลัดครับแต่ซุปเปอร์บอนก็ชกด้วยความละเอียดรัดกุมสุขุมรอบคอบครับ โดนแข้งซ้ายหน้าของซุปเปอร์บอนครับขวากับขวานี่ออกซ้ายหน้าแล้วได้เปรียบนะครับแข้งหลุดเจอกลางหลังครับดอกนี้ครับแล้วมาดูการดักแทงของซุปเปอร์บอนครับเป็นการดักแทงและถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้าครับพร้อมกับใช้มือคว้าตัวคู่ต่อสู้นะครับเป็นการปิดหมัดไปในตัวครับไม่ได้แทงแล้วทิ้งน้ำหนักไปด้านหลังครับเพื่อสร้าง balance เหมือนนักชกทั่วไปนะครับเพราะว่าถ้าแทงอย่างนั้นครับมีโอกาสที่จะโดนฮุกสวนได้ครับถ้าเกิดการหลวมนะครับ ก็อีกอาวุธหนึ่งก็แข้งซ้ายหน้าดูครับแทงแล้วทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้านะครับ พร้อมกับปิดหมัดไปในตัวครับ ถีบซ้ายแบบซุปเปอร์บอนดักแทงขวาครับมารัดก็ต่อยสวนลูกเสียบของซุปเปอร์บอนไม่ได้ครับเจอลูกแทงขวาของซุปเปอร์บอนอีกแล้วครับ แข้งซ้ายหน้าของซุปเปอร์บอนครับและอีกหนึ่งอาวุธเด็ดก็แข้งซ้ายหน้าครับขวากับขวาออกซ้ายหน้าก็จะเข้าบริเวณเอียงการ์ดพอดีครับไฟต์นี้ซุปเปอร์บอนก็ป้องกันแชมป์โลกไปได้ครับ แต่เรามาดูไฟต์ถัดมาครับซุปเปอร์บอนจะปะทะชิงกิสอาซอฟครับเป็นการป้องกันแชมป์โลกครั้งที่สองครับที่ประเทศไทยนะครับ ชิงกิสในขณะนั้นก็ถือว่าฟอร์มสดแรงมากครับเพิ่งคว้าแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งเวิลด์กลางปีนะครับรุ่นเฟเธอร์เวทมาได้ครับ เบียดเข้าหา ปกติแล้วนะครับซุปเปอร์บอนเจอกับมวยระดับนี้ครับช่วงต้นๆจะไม่เดินเข้าหาจะชกละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟต์ที่ปะทะเปโตรเซียนหรือมารัตครับเพราะว่านักชกเหล่านี้นะครับหมัดดีครับช่วงต้นๆเขายังสดอยู่ครับหมัดเขายังหนักอยู่ครับจะใช้การดักเตะดักแทงครับแล้วมาดูลูกนี้ครับหลอกซูเปอร์แมนพันครับแล้วหมัดขวาหมัดนี้ครับ หัวใช้แข้งซ้ายหน้าหลอกครับเหมือนจะไม่ถึงแต่หมัดขวานี้ครับกระโดดต่อยเลยครับ ใช้แข้งซ้ายหน้าวัดระยะนะครับทำให้ซูเปอร์บอนตายใจครับคิดว่าแข้งยังไม่ถึงครับแต่หมัดนี่ถึงนะครับเพราะว่าใช้การกระโดดต่อยครับ และซุปเปอร์บอนครับเวลาจะฉากออกครับจะใช้การลดการ์ดนะครับซึ่งชิงกิตก็เห็นจุดนี้อยู่แล้วครับและชิงกิตก็เป็นนักมวยที่ใช้จังหวะฉาบฉวยได้ดีนะครับ อย่างที่บอกครับโดยปกติแล้วนะครับในช่วงต้นๆครับซุปเปอร์บอนเจอกับมวยระดับนี้นะครับจะไม่เดินเข้าหา เพราะว่าเขายังสดอยู่นะครับจะใช้การถอยดักเตะดักถีบครับวงในก็มีสลับแทงมีหมัดแย็บรบกวนตลอดครับแต่กลับกันนะครับในไฟต์นี้ครับซุปเปอร์บอนขยับเดินเข้าหาชิงกิตครับแต่ชิงกิตก็แก้ทางด้วย step footwork ครับหรือเข้ามวยจากข้างๆนะครับทำให้ซุปเปอร์บอนถีบยากครับและบวกกับชิงกิตเป็นมวยที่ footwork และ movement ช่วงต้นๆไวจีครับต่างจากมารัตหรือเปโตรเซียนอย่างสิ้นเชิงครับที่ยืนมวยนิ่งๆนะครับ และอย่างที่รู้กันดีครับในช่วงยกต้นๆนะครับชิงกิตเป็นมวยที่สดและไวมากครับยิ่งซุปเปอร์บอนเดินเข้าหาอีกครับทำให้การเตะการถีบครับมีโอกาสหลุดสูงนะครับแต่โดนสวนหมัดได้ครับเพราะว่าชิงกิตก็รอบวกอยู่แล้วนะครับเป็นนักชกที่ใช้หมัดสวนแข้งได้ดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับสำหรับชิงกิตนะครับช่วงชกช่วงแขนยาวครับและมีทักษะมวยสากลสูงครับเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของชิงกิตครับ และอีกหนึ่งลูกเลยครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับชิงกิตเป็นนักชกที่ใช้จังหวะฉาบฉวยได้ดีมากครับบางจังหวะเหมือนจะขาดแล้วนะครับเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วครับแต่ชิงกิตก็ทำให้มีได้ครับด้วยความไวตรงนี้ครับจังหวะลักไก่ครับบวกกับเป็นนักชกที่สร้างสรรค์หาจังหวะให้ตัวเองได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับชิงกิตครับและไฟต์นี้ครับการเคลื่อนไหวของชิงกิตครับก็เป็นอุปสรรคกับซุปเปอร์บอนไม่น้อยครับเป็นนักชกที่ช่วงต้นๆไวมากนะครับ ถ้าใครขืนไปแลกอาวุธด้วยครับแล้วไม่รัดกุมพอครับมีหวังหงายเอาง่ายๆนะครับสำหรับชิงกิตอาราซอฟรายนี้ครับ แล้วเรามาดูไฟถัดมาครับไฟนี้เป็นไฟชี้ชะตาของซุปเปอร์บอนนะครับมีอะไรนี่ต้องเอาออกมาให้หมดครับเพราะว่าถ้าชนะสวยๆครับจะมีโอกาสกลับมาในเส้นทางการชิงแชมป์ไวขึ้นครับจะปะทะไทฝุ่นออสแคนครับนักชกชาวตุรกีครับ ไฟนี้แค่ชนะยังไม่พอต้องฟอร์มสวยด้วยนะครับหรือน็อกเอาท์ไปเลยครับถึงจะได้มีโอกาสชิงแชมป์อีกอันเร็ววันครับ เบียดเข้าหาเจอแข้งซ้ายของซุปเปอร์บอนครับไทฝุ่นนี่ก็เป็นสไตล์คิกบ็อกซิ่งยุโรปครับ เตะขาต่อยหมัดครับมีหมัดชุดครับเบาสลับหนักครับแข้งซ้ายของซุปเปอร์บอนครับแข้งขวาและอัปเปอร์คัทครับลูกนี้ก็ลูกสูตรครับแข้งซ้ายของซุปเปอร์บอนดักไว้ครับ ช่วงต้นก็พยายามหวดก้านคอครับหลายต่อหลายทีครับสะบัดซ้ายหน้าครับ แข้งซ้ายของซุปเปอร์บอนครับ อีกหลอกและออกซ้ายแข้งซ้ายครับซุปเปอร์บอนแลกแข้งกันไปครับจังหวะนี้ดักแทงขวา ซุปเปอร์บอนไฟนี้ครับสายหน้านี่ทำงานได้ดีมากนะครับและดูแข้งซ้ายขึ้นก้านคอดอกนี้ครับเตะสวนมากครับลูกนี้ครับ ลูกนี้ครับเกิดจากการฝึกซ้อมจนชำนาญครับไม่มีฟลุกครับเป็นการเตะสวนหมัดชุดครับโดยซุปเปอร์บอนครับยื่นบล็อกหมัดชุดของไต้ฝุ่นครับและเทน้ำหนักตัวมาด้านหน้าครับหลังจากนั้นครับซุปเปอร์บอนก็ถ่ายน้ำหนักตัวมาด้านหลังครับพร้อมกับตวัดแข้งซ้ายหน้าเข้าปลายคางนะครับซึ่งในจังหวะที่ไต้ฝุ่นออกหมัดชุดเพลินๆครับทำให้เกิดช่องโหว่บริเวณใบหน้าครับเป็นลูกที่ซุปเปอร์บอนพยายามทำหลายต่อหลายครั้งนะครับในช่วงยกแรกครับสุดท้ายก็สำลิดผลครับ แต่แข้งนี้นะครับต้องออกให้ลอดการ์ดครับเพราะว่าถ้าออกกว้างๆนะครับก็ติดแขนครับต้องเตะให้ลอดช่องนั้นพอดีด้วยครับลูกนี้ก็ถือว่าเหมาะเจาะมากนะครับ แต่ไฟนี้ครับสิ่งที่เห็นนอกจากแข้งนี้ขึ้นก้านคอซุปเปอร์บอนมีการออกแข้งนะครับเป็นการออกที่ย้ำเป็นจุดครับพอถึงจุดปะทะนะครับเป็นการรวมแรงในจุดเดียวครับทำให้ช้ำเป็นจุดๆครับเป็นการเตะจิกจุดครับให้แรงสะท้อนกลับกลับมาน้อยที่สุดครับ เป็นเทคนิคแบบเดียวกับเพชรธนงครับการเตะย้ำเป็นจุดนะครับจิกเป็นจุดครับ จุดเด่นของซุปเปอร์บอนนะครับโดยธรรมชาติของซุปเปอร์บอนครับเป็นมวยที่ไม่แพ้ทางมวยซ้ายครับมวยซ้ายเบอร์ต้นๆของโลกครับที่เคยชนะมาได้ครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิชัยนะครับจอมทองครับเปโตรเซียนครับ ล้วนแล้วแต่เป็นมวยซ้ายแนวหน้าของโลกครับซึ่งซ้ายกับขวานะครับใครชิงออกก่อนครับและเข้าเป้าก็จะได้เปรียบครับแต่ถ้าใครชิงออกแล้วหลุดนะครับอีกฝ่ายดึงพ้นครับก็มีโอกาสจะโดนโต้สูงมากครับ และซุปเปอร์บอนเองครับเวลาเจอมวยซ้ายครับบ่อยครั้งก็จะมีลูกนี้นะครับดึงแล้วโต้ครับหรือจังหวะเคาน์เตอร์สวยๆครับใส่มวยซ้ายนะครับ ไม่ว่าจะดึงแข้งแล้วโต้แข้งครับหรือดึงหมัดแล้วโต้หมัดนะครับ ซ้ายกับขวานี่ออกแล้วต้องโดนครับถ้าหลุดมีโอกาสโดนเคาน์เตอร์แน่นอนครับ แต่ซุปเปอร์บอนเองก็เป็นมวยที่เก็บแข้งได้ใช้ได้อยู่แล้วนะครับบังแข้งได้ดีครับ บวกกับเป็นมวยที่ต้อนแต้มต้อนคะแนนเก่งครับจากการที่ชกมวยไทยสมัครเล่นโลกมานะครับคว้าเหรียญทองได้ถึงสี่ปีซ้อนครับจุดนี้ครับประสบการณ์ที่มากกว่าครับเรามาดูการฟิตซ้อมของซุปเปอร์บอนครับเป็นการรื้อวิชาหมัดนะครับจริงๆแล้วครับตั้งแต่ซุปเปอร์บอนโกอินเตอร์ครับสมัยที่อยู่กับบัญชาเมฆครับก็เคยติวหมัดกับอาจารย์ประเนียงภูลธรัตน์ครับ ถือว่าต่อยหมัดคมใช้ได้ครับเคยต่อยจอมทองน็อกมาแล้วในการชิงแชมป์โลกรุ่นไฟนะครับและจอมทองเองครับก็เคยชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ มวยสากลมาครับ ถือว่าก่อนหน้านี้ครับจอมทองก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของคนไทยครับที่จะคว้าแชมป์โลกนะครับถือว่าเป็นศึกสากลไม่ธรรมดาครับแต่ก็โดนซุปเปอร์บอนกดน็อกมานะครับในรอบชิงคุนหลุนไฟครับสำหรับซุปเปอร์บอนครับก็ถือว่าเป็นการรื้อวิชาเท่านั้นครับแต่ไฟหลังๆใน ONE ครับที่ไม่ค่อยเห็นซุปเปอร์บอนใช้หมัดสักเท่าไหร่ครับพอเจอกับคู่ชกระดับสูงที่มีหมัดดีอาชีพนะครับอย่างเปโตรเซียนมารัชชิงกิสครับจึงไม่เน้นแลกหมัดด้วยครับและใช้อาวุธอื่นแก้ทางแทนครับ ใช้หมัดแค่อาวุธเสริมเท่านั้นครับ มาดูการล่อเป้าของซุปเปอร์บอนครับ เป็นการล่อเป้าแบบมวยสากลยุคใหม่ครับโดยต่อยแบบเบาสลับหนักต่อยเป็นชุดและมีหมัดจบครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับเรื่อง speed หมัดและ speed อาวุธที่มีความแคล่วคล่องว่องไวไม่อืดครับซึ่งหลายๆไฟต์ครับที่เราได้เห็นซุปเปอร์บอนใน ONE Championship นะครับอาจจะดูว่าเชิงชกไม่ว่องไวเท่าไหร่ครับเนื่องจากซุปเปอร์บอนไปเน้นเรื่องความนิ่งครับยืนออกอาวุธแม่นๆครับเช่นเดียวกับเปโตรเซียนและบัวขาวนะครับที่เป็นไอดอลของตนครับ จุดนี้ซุปเปอร์บอนก็เก็บคำวิจารณ์ครับมาพัฒนาเรื่อง speed อาวุธขึ้นมา และคู่นี้ครับตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนครับอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญของซุปเปอร์บอนครับก็ได้เรื่องกระดูกประสบการณ์ครับการผ่านมวยเบอร์ต้นๆของโลกครับหรือรายการและเวทีระดับโลกมาอย่างโชกโชนครับระยะที่โลดแล่นอยู่ในโปรโมชั่นระดับโลกเหยียบสิบปีครับทำให้จังหวะประสบการณ์บนเวทีนะครับช็อตต่อช็อตครับดูดีกว่าครับ แต่ตะวันฉายก็ได้ความสดสภาพร่างกายครับความกระหายที่จะป้องกันแชมป์นะครับและได้ประสบการณ์เรื่องนวมครับเชื่อว่าคู่นี้ครับเป็นเกมที่ได้เห็นเทคนิคฝีมือ ไอ คิว แน่นอนครับอาจจะไม่บูล้างผลาญนะครับแต่คลาสสิกเนียนตาครับ รักใครชอบใครก็รอติดตามเชียร์ยี่สิบสองธันวาคมนี้ครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ